จุงกะแม่โอวังปูโอนจ้าวันนี้โมนาจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีจ้าที่โมนา สะสมไว้ได้เนาะขอเข้ามาดึงซื้อมาดึงจ้าแหละเขาก็ให้มาดึง บริจาคมาก็มีเนาะนี่จ้ะเป็นสวนบอนสีของโมนาสวนน้อยๆจ้ะที่โมนาทำขึ้นมาเนาะเป็นสแลมจ้ะ ใช่สแลมแล้วก็เอาลักเอาขุดมาใส่ตะข่ายใส่อย่าให้ไก่มันเข้าเนาะเพราะว่าบ้านโมนาไก่มันเยอะจ้ะ ถ้าไม่ครั้งนี้เขาจะเข้ามาเหยียบลุยหักหมดเลยจ้ะนี่ที่โมนาสะสมไว้ได้เนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูว่า มี พันธุ์อะไรด้วยเนาะก็มีแต่บอนบานๆเนาะไม่มีบอนเพลงจ้ะไปดูกันเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆนี่โมนาก็ พันธุ์นี่โมนาก็ ไปขอเข้ามาเนาะโมนาก็ไปซื้อเขานั่นแหละจ้ะแต่เขาไม่ขายเนาะเขาก็เบ่งให้มา เป็นหัวเป็นกอเลยจ้ะโมนาก็เอามา ขยายเนาะเอามาลงปลูกตอนแรกโมนายังไม่รู้ผาเนาะโมนาได้มาโมนาก็จะปลูกทั้งกอทั้งหัวเลยจ้ะนี่ ตอนนี้โมนาก็ได้ผ่าขยายแล้วเขาก็งอก เริ่มงอกออกมาแล้วเนาะนี่จ้ะเดี๋ยวโมนาจะแยกลงกระถางเนาะ นั่นจ้ะทางนู้นก็มีจ้ะ อันนี้ที่ซื้อมาจ้ะแบบนี้ซื้อมาเนาะ นั่นก็ได้มากำลังงอกหน่อจ้ะอันนั้นก็ซื้อมาจ้ะ บอนบ้านๆนี่โมนาไม่ได้ซื้อเนาะแบบนี้ นี่อันนี้เขาให้มาจ้ะยายให้มายายพินเนาะของยายพินกำลังออกหน่อจ้ะนี่ สวยจ้ะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นอีหนาวซื้อมาจ้ะ เพื่อนๆโมนาก็ใส่น้ำแช่ไว้จ้ะ นี่อันนี้ก็ อาผาหัวจะกำลัง นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เขากำลังโผล่มาเนาะโมนาก็แยกไว้นี่จ้ะให้เขาโผล่มา เป็นต้น ใหญ่ๆก่อนเนาะ ถึงจะ แยกลงกระถางจ้ะ อันนั้นสาวน้อยปลาแปงคือมันเป็นอยู่กับดินจ้ะมันเขาปลูกทิ้งขว้างเลยจ้ะนี่เขางัดให้โมนามาเนาะ ตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะกอใหญ่จ้ะนี่ บอนบานๆเนาะแต่มันก็สวยเนาะอันนี้เป็นอีนาวจะซื้อมาเนาะนี่ กำลังแตกหน่อแล้วจ้ะนี่นะ กำลังแตกหน่อ ก็เป็นสวนโมนา โรงเรือนของโมนาที่โมนาทำขึ้นมาเนาะนี่จ้ะ ใส่สแลมอย่างนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นพวก ต้นไม้ มงคลเขานั่นแหละเนาะ จ้ะบ้านโมนาก็อยู่ฝั่งโน้นจ้ะ นี่เนาะ ก็จะเด็ดครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่สแลมครึ่งหนึ่งเนาะ จ้ะ ไปทำพาไปดูฝั่งนี้เนาะ ที่โมนาแยกไว้จ้ะนี่ นี่ก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นบอนบ้านจ้ะเป็นพวก ก็จะกรุงไกเซอร์หรือเปล่าโมนาก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเขาเนาะแต่อันนี้ก็เป็นหกหลงจ้ะ คิดว่าเป็นหกหลง โมนาก็แยกไว้หลายกระถางจ้ะนี่เผื่อใครอยากได้เนาะ นี่จ้ะก็มีแต่บอนบ้านๆเนาะ นี่ก็เป็นหกหลงจ้ะส่วนมากจะเป็นบอนบ้านเนาะนั่นก็หกหลง นี่ก็หกหลงจ้ะ นี่บอนบ้านแต่พวกนี้จะเป็นนะ รู้สึกว่าจะเป็น ใช่ไม้ช้างเผือกใบบัวเนาะนี่ แบบนี้ช้างเผือกใบบัว นู้นต้นแม่เขาอยู่โน่น นั่นใบใหญ่ๆบอนนี่จะเป็นใบสลบสลบยังไงดอก อันนี้ก็บอนซื้อ ยายมาบอนยายพินเนาะนี่ต้นนี้ลูกไม้ นี่จ้ะอันนี้ก็ใช่ซื้อยายมา นี่กำลังงอกหนอมาจ้ะไม่รู้ชื่ออะไรคงจะเป็นหกหลงแหละ หกหลงกิ่งเขาจะเป็นดำๆเนาะเพื่อนๆนี่ นี่กิ่งเขาจะเป็นดำๆเนาะแต่ถ้าพวก บอนบ้านพวกนี้ กิ่งก้านเขาจะเป็นลายๆออกจาก ขาวๆอย่างนี้แต่ถ้าเป็นหกหลงนี่คือ กิ่งเขาจะ ดำๆออกดำๆเนาะนี่ถ้าเป็นบอนบ้านมันจะเป็นขาวๆอย่างนี้เนาะเพื่อนๆนี่ อันนี้โมนา มันอยู่ในโกใหญ่จ้ะโมนาแยกออกมาอันนี้ก็หกหลงจ้ะ นั่นอันนั้นก็หกหลง นี่อันนี้กับช้างเผือกเหมือนกันแหละอันนี้เป็นอีเหนาเนาะ นี่กำลังงอก หน่อมาอีกนะอีเหนาอ่ะ บอนอีเหนาเป็นบอนที่โมนาชอบจ้ะอยากได้เนาะ นี่อันนี้ก็ โมนาแยกมาจากต้นนี้เนาะนี่ มันอยู่ข้างกันนี่แหละแต่ว่า มันอยู่ไกลนะมันใช่ต้นนั่นไหมเพราะว่า มันจะเป็นลายออกมาตั้งแต่นอนเลยเนาะถ้ามันเป็นต้นนี้เนาะอันนี้ใบเขาจะตอนส่งมามันเหงือนะจ๊ะมันเหงือแล้วใบเขาจะเปื่อยออกมันเลยเป็นอย่างนี้มาเลยจ้ะถ้าไม่เป็นอย่างนี้อย่างสวยเลยนี่ขนาดนี้ยังสวยอยู่เลยก็รออันนี้ออกมาก่อนเนาะ จ้ะนี่แหละมันงอกมาจากต้นนั่นแหละนี่ต้นนี้นี่ แต่ว่าใบเขาไม่เห็นลายหรือว่าเขากำลัง จะกัดนี่เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้เนาะนี่ ออกหนอมาเลยจ้ะนี่ เพื่อนโมนาก็ เก็บสะสมได้มาจำนวนหนึ่งเนาะส่วนมากจะบอนบ้านแหละ <laughs> ถ้าขายไม่ได้ก็จะเอาไว้ดูเองอย่างนี้แหละนี่ โมนาชอบดูจ้ะตื่นเช้ามา ยังไม่หุงข้าวเลยจะเดินตรงดิ่งมาตรงนี้เลยก่อนเลย <laughs> เดินมานี่ก่อนเลยแล้วก็มาดูนั่งดูนั่งสังเกตเนาะอันนี้ นี่แหละนี่ไก่ คือไก่เขาเข้ามาแล้วเขาออกไม่ได้นะเพื่อนๆเขาก็จะวิ่งวนอยู่ในนี่แหละ แล้วก็เหยียบนี่นั่นแหละเป็นเรื่องที่โมนาเอาแหล่งนะโมนาขังแต่ตรงนี้นั่นรู้เสียงร้องเขาได้ยินไหม ถ้าโมนาไม่ทำคลิปเขาก็ไม่ร้อง ร้องหาใครนี่ โมนาขังแต่ไอ้ตะข่ายนี่อันเดียวเนาะมันไม่มีตะข่ายเขียวนั่นเนาะที่นี่มันขึ้นมาได้ไงมันบิน ก็เลยเอามาใส่อีกชั้นหนึ่งอย่างนี้จ้ะที่นี่เขาก็เลยเข้าไม่ได้เลยนี่ ขังอย่างนี้เลย <laughs> ขังไม่ให้เขาได้เลยจ้ะที่นี่เข้าไม่ได้เลย นี่ ขังอ้อมเลยเนาะนั่นทางเขาอยู่ตรงนั้น ขังไว้จ้ะ เนาะนี่ จ้ะเพื่อนนี่อันนี้ก็สาวน้อยปลาเปงแยกมา จากต้นแม่นั่นนี่กำลังออกมาเนาะ สวยจ้ะเพื่อน นี่ ส่วนมากจะ เป็นบอนนี่แหละเยอะเนาะ ที่ออกมานี่ ที่ออกมานี่จะเป็นบอนนี่แหละเยอะเพราะว่าเขายังไม่ลายยังไม่กัดสี ตัวนี้ก็เป็นหกลุงก็อะไร ปนกันมาเนี่ยเนาะ จ้ะเพื่อนๆมาน่าก็เก็บสะสมเอาเนาะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เองชอบเนาะมันก็ทำให้สบายใจเนาะเวลามานั่งดูตอนเย็นก็เย็นเย็นร้อนๆค่ำๆก็อากาศร้อนก็มานั่งเฝ้านั่งดูนี่แหละจ้ะ นี่เนาะ อันนั้นก็จะเป็นพวกหน้าวัว โมนาก็ได้มากระถางหนึ่งโมนาก็มาแยกจ้ะ แยกได้3กระถางนู่นฝั่งนู่นก็มี เดี๋ยวพาไปดูเนาะ อันนั้นชวนชมของโมนาเองซื้อหลายปีแล้วจ้ะ ซื้อหลายปีแล้วมันออกกิ่งออกก้านมีสีชมพูกับสีแดงอันนั้นสีแดงกำลังยอดต้นใหญ่นั่น ก็เลยตัดกิ่งก้านออกทำสาวเข้าใหม่จ้ะ นี่อันนี้หน้าบัวที่โมนาแยกได้เนาะนี่2กระถาง3กระถางซื้อมากระถางหนึ่งแยกได้3กระถางนี่แหละจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นบอนสีที่ยายส่งมาโมนาก็ไม่รู้ว่าบอนอะไรเนาะยายส่งมาก็ปลูก ก็ยังไม่มีลวดมีลายเลยจ้ะก็รอดูเนาะ อันนี้ก็ เป็นหกลงเลยนี่ ยังไม่กัดสีตัวนี้ต้นนี้ซื้อมา150 บาทจ้ะต้นเดียวนะนี่ ส่งมาแบบไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉาเลยจ้ะส่งมาสภาพ ล่างรากจ้ะแล้วก็ ห่อไอ้นี่มาห่อ กระดาษทิชชู่จ้ะ แล้วก็เปะมาก็กล่องกระดาษเลย สดชื่นเลยมานะซื้อมาเนาะคนเขาแพ็คส่งดีจ้ะ นี่อันนี้ตัว ตัวโปรดตัวแม่ <laughs> ลูกรักลูกชังจ้ะนี่ ออกมาก็จะเป็นสีชมพูเลย ออกมาได้3ใบแล้วจ้ะใบแรกอันเฉาไปแล้วเนาะนี่ใบนี้ขึ้นมากับใบนี้ก็เริ่มจะเฉาไป สีชมพูแบบนี้เลยจ้ะเวลาเขาออกมา เนาะโมนาก็เอาไว้อยู่อย่างนี้แหละทั้งวันแดดลำไรอย่างนี้แหละ แต่ช่วงเช้าๆก็จะเฉียงแดดตรงนี้นิดนึง จ้ะเพื่อนๆเนาะเอามาให้ ดูให้ชมเนาะวันนี้เนาะ บอนสีนี่แหละจ้า เพื่อนคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า